สวัสดีครับผู้สมัครงานไปเกาหลีทุกท่าน ก็ตามสัญญาที่ผมให้ไว้ในคลิปก่อนนะครับ เรื่องที่จะสอนวิธีการโหลดหนังสือ EPS-TOPIK ซึ่งเป็นหนังสือที่เป็นมาตรฐานที่หน่วยงาน EPS เกาหลีเนี่ยเขาทำแจกจ่ายไปทุกประเทศที่เขาเปิดสอบนะครับ เป็นหนังสือมาตรฐานเลยที่จะเอาไว้เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ ก็มันจะเป็นไฟล์นะครับ PDF แล้วก็เป็นไฟล์เสียงที่เราจะเอามาโหลดไว้ในเครื่องเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือมือถือก็ได้นะครับ สำหรับคนที่มีงบประมาณจำกัดแล้วกันเนาะมือคือ อาจจะไปเรียนก็ไม่มีงบไปเรียนนะครับ เราก็จะสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ ก่อนที่จะไปดูวิธีโหลดตรงนั้นนะครับ ก็รบกวนกดติดตามช่อง Lungnoi นะครับ ช่องนี้ก็จะเป็น ช่องที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับงานไปต่างประเทศแบบถูกกฎหมายทั้งหมดนะครับ ก็คือเป็นงานรัฐจัดส่ง ไม่ว่าจะเป็นงานเกาหลี อิสราเอล ญี่ปุ่นนะครับ ไต้หวันนะครับแล้วรวมถึง งานของประเทศอื่นๆนะครับ ที่จะเปิดในอนาคตครับ อย่างเช่นซาอุที่กำลังจะเปิดขึ้นนะครับ ก็จะประชาสัมพันธ์ผ่านช่องนี้มันครับ ก็มาต่อเรื่องเราต่อเนาะครับว่าเราจะเข้าไปโหลดยังไง ก็ให้ทุกคนนะครับมาที่ ช่อง YouTube ก่อนนะครับ ผมจะมาแนะนำว่าแหล่งที่มาผมมาเอามาได้ยังไงนะครับ เพื่อเป็นเครดิตให้ทางช่องนะครับ ก็คือผมโหลดมาจาก ช่องของโซไฮนะครับ ซึ่งเป็นของคุณนุ่นนะครับ คุณนุ่นนี่จะเป็นคนที่ให้บรรยายเสียงในหนังสือ EPS-TOPIK นะครับครับ ช่องนี้ก็จะสอนเกี่ยวกับ ภาษาเกาหลีทั้งหมดนะครับ ก็รบกวนนะครับ ให้เครดิตทางช่องนะครับ ช่วยไปกดติดตามของช่องโซไฮด้วยนะครับเพราะว่าผมเอาไฟล์มาจากช่องนี้นะครับ ซึ่งมันมีคลิปหนึ่งที่เขาแจกไฟล์อยู่ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่ สอนเกี่ยวกับภาษาเกาหลีอยู่แล้วนะครับ ก็เข้าไปเรียนรู้นะครับ เป็นความรู้ได้นะครับในการที่เราจะเอามาสอบนะครับ ครับเมื่อกดติดตามช่องโซไฮเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ พิมพ์นะครับ tiny.cc/eps-topic นะครับ ก็พิมพ์ในช่อง address bar ได้เลยนะครับ จากนั้นก็กด enter นะครับเข้าไป แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ ตรง สีน้ำเงินได้เลยนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดต่อไปนะครับ เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ตรง ดาวน์โหลดกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กด save นะครับ ก็อันนี้ขึ้นอยู่ความเร็วอินเทอร์เน็ตแต่ละคนนะครับถ้าความเร็วมากก็จะโหลดได้เร็วนะครับ ก็จะใช้เวลานิดนึงเดี๋ยวเรามาดูตอนโหลดเสร็จแล้วแล้วกันนะครับ ครับเมื่อโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการแตกไฟล์นะครับก็คลิกขวานะครับ ดูอันนี้แต่ละคนเครื่องแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือ ทำยังไงก็ได้นะครับให้แตกไฟล์ออกมานะครับ ผมก็จะแตกไฟล์เป็นชื่อโฟลเดอร์มาเลยนะครับ โอเคเมื่อแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เข้าไปที่โฟลเดอร์เลยครับ กดเข้าไปอีกทีครับ ก็จะเห็นไฟล์นะครับเป็น PDF 2 ไฟล์นะครับก็คือเป็น EPS-TOPIK เล่มที่ 1 แล้วก็ EPS-TOPIK เล่มที่ 2 นะครับ แล้วก็ ไฟล์เสียงหนังสือนะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ 6 โฟลเดอร์นะครับที่จะเป็นเสียงบรรยายไทยนะครับแล้วก็จะมี track sound นะครับอันนี้จะเป็นเสียงของภาษาอังกฤษนะครับเป็นต้นฉบับไม่ใช่เสียงภาษาอังกฤษครับ track sound นะครับอันนี้จะเป็นเสียงของต้นฉบับที่เป็นภาษาเกาหลีนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดไฟล์ EPS-TOPIK เล่มที่ 1 กันดูนะครับ วิธีเรียนนะครับก็ ให้เปิดไฟล์ PDF ขึ้นนะครับ หรือใครจะไปปริ้นนะครับเป็นรูปเล่มกระดาษไว้ก็ได้นะครับก็จะสะดวกเหมือนกันครับ เราก็เปิดเรียนไปตามปกตินะครับเพราะมันเป็นภาษาไทยบวกภาษาเกาหลีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้มาดูตรงนี้นะครับที่เป็นเรื่องของไฟล์เสียงนะครับว่าเขาอธิบายอะไรบ้างนะครับ ครับก็เป็นส่วนนี้นะครับ ไฟล์เสียงที่จะใช้ใน ที่เราจะเรียนนะครับมันจะแบ่งออกเป็น2ส่วนหลักๆนะครับก็คือส่วนแรกนะครับที่มันขึ้นว่า track 01 ถึง track 180 อันนี้จะเป็นไฟล์เสียง ที่เป็นมาตรฐานเสียงภาษาเกาหลีเลยนะครับเป็นต้นฉบับเขาเลยนะครับแล้วก็ไฟล์ที่ทำการบรรยายเสียงเป็นภาษาไทยเข้าไปนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ TK1 นะครับ TK2 นะครับ K1 จนถึง K8 อันนี้จะเป็นเรื่องของการเรียนรู้อักษรฮันกึลนะครับ แล้วก็ โฟลเดอร์ที่3แล้วกันเนาะก็จะเป็นเรื่องของ คำอธิบายไวยากรณ์ในแต่ละบทนะครับก็จะขึ้นด้วยตัวอักษร G นะครับเป็นเรื่องของ grammar นะครับ ก็จะเป็น G06-1 จนถึง G50-2 นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของแบบฝึกหัดแต่ละบทนะครับ อันนี้จะขึ้นด้วยตัวอักษร L นะครับ ก็เริ่มจาก L06 จนถึง L-58 นะครับ แล้วก็เป็นแบบฝึกหัดออกเสียงนะครับ อันนี้จะเป็น P01 จนถึง P31 นะครับ เนาะ ทีนี้อันนี้คืออะไรก็ เดี๋ยวผมจะเปิดประกอบนะครับ ก็คือไฟล์เสียงนะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ ที่เสียงบรรยายไทยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ TK1 TK2 นะครับ K นะครับ K ก็จะตรงกับตรงนี้ นะครับ เรียนรู้ อักษรฮันกึลเนาะ แล้วก็ ตัวแกมมา ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัว G นะครับ โอเค เมื่อเราเข้าใจในเรื่องของใช้ไฟล์เสียงนะครับ ก็จะมาดูตัวอย่างแล้วกันนะครับ จะมายกตัวอย่างให้ดู อย่างเช่นนะครับ ผมจะเรียนรู้ใน บทที่1นะครับ ในนี้นะครับก็จะเรื่องของเรียนรู้อักษรฮันกึลนะครับ เขาก็บอกว่าให้เปิดไฟเสียง K1 นะครับ K1 ตรงนี้ก็คือตัวนี้เลย ไฟเสียงนะครับ ข้างในนี้มันจะเป็น K01 นะไม่ต้องงงนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็น K01 จนถึง K08 ถ้าตามหนังสือก็คือ จะเป็น K1 จนถึง K8 นะครับ เดี๋ยวลองเปิดไฟล์ K01 ให้ฟังนะครับ นิดหนึ่งนะครับ
บทที่ 1 เรียนรู้อักษรฮันกึล 1 ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับฮันกึล ตัวอักษรฮันกึลประดิษฐ์ขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1443 โดยพระเจ้าเซจงมหาราช แห่งราชวงศ์โชซอน
ก็นี่ครับเราก็
ซึ่งก่อนหน้านั้นชาวเกาหลีใช้ตัวอักษรจีนในการเขียนค่ะ
จะเรียนรู้ นะครับ แล้วก็ ฟังเสียงบรรยายไปด้วยนะครับ
อย่างไรก็ตามตัวอักษรจีนยากและเป็น
สมมติผมจะไปบทอื่นนะครับ จะดูว่า มันจะตรงไหมนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นไวยากรณ์2เนาะ เขาจะให้ไปที่ไฟล์เสียงนะครับ G06-2 นะครับ ลองไปดูนะครับ ไฟล์ หนังสือ G นะครับ G06-2 นะครับลองเปิดดูครับ
บทที่ 6 ไวยากรณ์ 2 อิมนิกะ เป็นคำลงท้ายประโยคที่เป็นประโยคคำถาม เป็นภาษาสุภาพ ใช้
เห็นไหมครับ ทุกคนก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ตามหนังสือนะครับ เรียนรู้ไปได้เลยนะครับ ทีนี้ จะสังเกตว่ามันจะมีคำว่า track นะครับ track ตรงนี้มันจะเป็นซาวของเสียงต้นฉบับภาษาเกาหลีนะครับ ถ้าเห็นรูปภาพ track อย่างเงี้ย ถ้าเราอยากฟังเสียงก็คือเรากดไปที่ track 24 นะครับ เพื่อจะฟังได้เลยนะครับลองไปกดครับ มาที่ไฟล์เสียงหนังสือไปที่ track sound นะครับ track ที่ 24 ตัวนี้ เปิดอีกทีครับ เมื่อกี้เปิด ตัวนี้นะครับ
6과 EPS 토픽 듣기 1에서 3번 들은 것을 고르십시오.
1,
한국,
2, 미얀마, 3.
동티모르.
อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ของต้นฉบับเสียงนะครับ ซึ่งเราจะฟังได้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ อันนี้จะเป็นเล่มที่1เนาะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูเล่มที่2นะครับ เล่มที่2เนี่ย ตอนเปิดมาแรกๆอาจจะงงนิดนึงว่าทำไมมันเหมือน เล่มแรกนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาก็ตระกูลภาษาเหมือนเล่มแรกเลยนะครับ ไม่ต้องงงนะครับ เพราะว่าอันนี้เหมือนเขาจะเกริ่น หัวเหมือนกันเลยนะครับ ความต่างมันจะอยู่ที่บทเรียนนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่บทที่31นะครับ ก็คือในหนังสือเล่มแรกก็จะเริ่มบท1จนถึงบทที่30 อันนี้ก็จะคือเริ่มที่31นะครับที่เราจะฟังไปได้เรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะฟังเสียงเป็น G31-1 นะครับ ก็เอาเป็นว่า ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เรียนรู้ไป เดี๋ยวผมจะ สอนวิธีลงไฟล์ตัวนี้บนมือถือนะครับ ว่าจะทำยังไง คนที่ทำบนคอมพิวเตอร์ก็คือจบแล้วประมาณนี้นะครับ แต่อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับ เดี๋ยวผมมีเซอร์ไพรส์ท้ายคลิปนะครับ เพราะผมเพิ่งเจอสดๆร้อนๆนะครับจะดูว่าท้ายคลิปมีอะไรที่จะช่วยให้เราเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันครับ เดี๋ยวไป ดูวิธีการลงบนมือถือแล้วกันเนาะครับ ครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะโหลดผ่านมือถือยังไงนะครับ ก็ไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับแอป WinZip นะครับ ซึ่งแอปนี้จะเป็นแอปที่รองรับการบีบไฟล์และก็แตกไฟล์บนมือถือนะครับ ก็กดเลือกเลยนะครับ ติดตั้งครับ ครับเมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเปิดนะครับ ทำการอนุญาต ให้เข้าถึงเพื่อจัดการไฟล์นะครับ จากนั้นกดลูกศรข้างบนนะครับ แล้วก็ไปที่แอป WinZip นะครับ ด้านบนนะครับ กดตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ ให้มาที่แอป Google Chrome นะครับ ที่เป็นแอปสำหรับเล่นเว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า tiny นะครับ tiny.cc นะครับ .eps topic นะครับ tiny.cc/eps-topic นะครับ จากนั้นก็ กดเพื่อจะเข้าเว็บนี้นะครับ มันก็จะลิงก์ไปที่ Google Drive นะครับ ให้ทำการกดดาวน์โหลดนะครับ ตรง สีฟ้าๆนะครับ กดดาวน์โหลดครับ จากนั้นมันจะขึ้นมาให้เลือกดาวน์โหลดนะครับ ให้เลือกคำว่า Google Drive ครับ จากนั้นมันจะขึ้นมาให้เลือกเป็น เปิดด้วยแอปอะไรนะครับ ก็ตัว แอป WinZip ที่เราลงไว้แล้วนะครับ เราก็กดเลือกนะครับ จากนั้นก็รอมันดาวน์โหลดนะครับ ช่วงนี้ก็เหมือนบนคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ ให้ไปหา Wi-Fi หรือว่าอินเทอร์เน็ตที่แรงๆนะครับ ในการดาวน์โหลดนะครับ จะโหลดช้าโหลดเร็วอยู่ที่ความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับ เมื่อมันโหลดเสร็จสิ้นนะครับ มันจะไปที่แอป WinZip นะครับ ก็กดไปที่แอป WinZip อีกทีครับ ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้กดตรงขีด3ขีดครับ จากนั้นนะครับกด unzip to ครับ ครับ จากนั้นมันจะถามว่าให้ไปเก็บไว้ตรงไหนนะครับ เราก็เก็บไว้ที่ storage ในเครื่องเรานะครับ มันจะมีให้เลือกอยู่ 2 อย่างนะครับ ก็ internal นะครับ storage กับ SD card นะครับ พอดีผมมี SD card นะครับ จะได้ประหยัดพื้นที่ภายในนะครับ ก็เลือก SD card ครับ จากนั้นนะครับ ก็ถ้าใคร ยังไม่มีนะครับ โฟลเดอร์ที่จะตั้งไว้ก็ อาจจะตั้งเป็น EPS topic ก็ได้ครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมตั้งไว้ก่อนนะครับ EPS ขีด TOPIK นะครับ กดตกลงครับ จากนั้นก็กดตัวมุมขวาล่างนะครับ ที่มีคำว่า unzip here ครับ กด unzip here เลย มันจะทำการแตกไฟล์นะครับ ไปที่ EPS TOPIK นะครับ ที่เราสร้างไว้นะครับ คอยสักครู่นะครับ ครับ เมื่อ Copy ไฟล์เสร็จนะครับ เราก็สามารถเปิดโฟลเดอร์ที่ทำการแตกไฟล์ได้แล้วนะครับ ก็เข้าไปเหมือนไฟล์บนคอมเลยครับเนาะก็จะมีไฟล์ PDF 2 ไฟล์ แล้วก็ไฟล์เสียง 1 โฟลเดอร์นะครับ สมมุติว่าผมจะเปิดไฟล์เล่มที่ 1 นะครับ ทีนี้ตัวมือถือมันก็จะบอกว่าใช้แอปตัวไหนเป็นตัวเปิดนะครับ ซึ่งอันนี้ผมมีทั้งหมด 4 โปรแกรมนะครับ ก็จะเลือกตัวไหนก็ได้นะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมาเราก็สามารถนะครับ เข้าไปดูเนื้อหามันได้นะครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ไปปริ้นเอาดีกว่าเนาะ ไปปริ้นเอาจะง่ายกว่านะครับ โอเค อันนี้กดไปที่แอปนะครับ เวลาเราออกมาแล้วมันเด้งออกมาข้างนอกนะครับ ทีนี้ถ้าเราไปปริ้นลงกระดาษแล้วก็ฟังแต่ไฟล์เสียงอย่างเดียวนะครับ ก็สามารถไฟล์เสียงก็เหมือนกันครับ ก็จะมี 6 โฟลเดอร์ที่เป็นบรรยายเสียงภาษาไทย แล้วก็มี 1 โฟลเดอร์ที่เป็น track sound ที่จะเป็น เสียงของต้นฉบับของภาษาเกาหลีนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปเปิดแต่ละไฟล์ได้นะครับ เมื่อคุณเปิดไฟล์ไหนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ โปรแกรมที่เรามีอยู่ในเครื่องนะครับ ว่าเราใช้ไฟล์ไหนในการโปรแกรมไหนในการเปิดนะครับ
สระสอง
โอเคนะครับ ก็อย่างนี้ครับ แล้วก็คือเราเปิดไฟล์เสียงไปแล้วก็เปิดกระดาษดูไปเนาะก็ ไม่อธิบายเพิ่มเติมนะครับ อธิบายในต้นคลิปไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูท้ายคลิปกันนะครับว่า ผมมีเซอร์ไพรส์อะไรนะครับ ถ้าใครไม่อยากยุ่งยากในการที่จะลงโปรแกรมพวกนี้นะครับ โอเค หลายท่านคงได้เรียนรู้นะครับ วิธีการโหลดหนังสือ PDF แล้วก็ไฟล์เสียงลงบนคอมพิวเตอร์ แล้วก็ บนมือถือแล้วนะครับ ในท้ายคลิปผมกำลังจะบอกว่า มีเซอร์ไพรส์นิดหน่อยนะครับ เพราะผมเพิ่งเจอเหมือนกันนะครับ ความลำบากของต้นคลิปที่ผ่านมาเนี่ยจะหายไปถ้าท่านได้เห็นในช่วงท้ายคลิปนี้นะครับ พอดีผมไปเจอ YouTube ช่องหนึ่งนะครับ ชื่อช่องล่ามหน่อยนะครับ พิมพ์ภาษาไทยลงไปเลยนะครับ ว่าล่ามหน่อยนะครับ มันจะเป็นช่อง YouTube ที่สอนภาษาเกาหลีออนไลน์นะครับ แต่เน้นไปที่หนังสือ EPS TOPIK เลยนะครับเดี๋ยวลองมาดูในช่องแล้วกัน เพราะผมเพิ่งเจอเหมือนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับผมฝากไปให้กำลังใจ ช่องล่ามหน่อยหน่อยนะครับก็คือเข้าไปกดติดตามให้เขาหน่อยอันนี้ผมกดติดตามแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับช่องนี้ทำมานะครับ มีหลายคลิปเลยนะครับมีประมาณ100กว่าคลิปซึ่งคลิปที่เขาทำเนี่ยผมว่าน่าจะตรงใจหลายๆคนนะครับ มีทั้งเนื้อหาการสอนนะครับแล้วก็มีเรื่องของข้อสอบนะครับที่เขา พยายามทำออกมาเป็นชุดๆให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อสอบของการอ่านนะครับ หรือข้อสอบในการฟังนะครับเห็นไหมครับ โอ้ผมว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกคนแน่นอนและมันเรียนรู้ผ่าน YouTube ได้เลยนะครับไม่ต้องไปโหลดอะไรมากมายนะครับ YouTube ทุกคนก็ใช้ง่ายนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือ วิวในการดูค่อนข้างน้อยเห็นไหมครับหลัก10นะครับ90กว่า70กว่าเนี่ยแสดงว่าช่องนี้ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับ ยังไงก็ช่วยกันไปกดติดตามและช่วยกันไปดูนะครับให้กำลังใจเจ้าของช่องเขาหน่อยว่าเขาทำมาแล้วก็มีคนมาสนใจดูเยอะนะครับเขาก็จะได้มีกำลังใจในทำ ต่อไปนะครับ ทีนี้มาดูตรง playlist นะครับ playlist เนี่ยมันจะมี playlist ตัวหนึ่งก็คือ playlist ของ EPS-TOPIK ภาษาเกาหลีเพื่อแรงงานไทยนะครับครับใน playlist ตัวนี้มันจะเป็นการสอนภาษาเกาหลีเพื่อแรงงานไทยโดยตรงเลยนะครับซึ่งมันน่าจะตรงกับที่เรากำลังจะสอบเลยนะครับก็เขาก็จะสอนภาษาเกาหลีเบื้องต้นนะครับอย่างเช่น สระเสียงเดียวนะครับสระเสียงผสมนะครับเขาสอนนะครับ ทีนี้มีเซอร์ไพรส์ที่ผมกำลังจะพูดนะครับว่าที่ผมสอนมาต้นคลิปทั้งหมดอ่ะไม่ต้องทำเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเขาทำให้แล้วนะครับ ในคลิปพวกนี้นะครับ มีตั้งแต่บทที่1นะครับ จนไปถึงบทที่30เลยครับก็เล่มแรกทั้งเล่มนะครับสามารถที่จะดูผ่านช่อง YouTube ช่องนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดนะครับว่า เขาสอนยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวผมดูตรงบทที่9แล้วกันเนาะ
เขาเรียกว่าอะไร ชีออยโอชีออยโอนี่ก็คือพักผ่อนอันนี้ไม่ใช่
เห็นไหมครับ
ชอนฮวาเฮโยชอนฮวาเฮโยแปลว่าโทรศัพท์โทรศัพท์ก็ไม่ใช่
เฮ้ย เขาสอนแบบติวหนังสือในเล่มเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะฟังผ่านหนังสือ
เฮซาเอคาโยเฮซาเอคาโยไปที่บริษัทนะไป
เฮ้ยบางที เราเรียนรู้ได้ยากนะครับเราไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรนะครับแต่อันนี้คือเขาจะสอน ตัวหนังสือนั่นแหละให้เราฟังเลยครับครบทุกบทเลยนะตั้งแต่บทที่1จนถึงบทที่30เลยนะครับแต่เล่ม2เนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพวกเราช่วยเข้าไปกันนะครับเข้าไปดูแล้วก็กดติดตามให้กำลังใจเขาหน่อยว่าเดี๋ยวเขาอาจจะทำในเล่มที่2ให้เรานะครับ ส่วนเล่มที่2ถ้าเขายังทำไม่ทันแล้วใครจะสอบแล้วก็ไปดูตาม วิธีดาวน์โหลดหนังสือที่ผมทำให้ละกันนะครับทุกคนก็จะ เรียนรู้กันได้นะครับทุกคนก็จะได้เรียนรู้นะครับ จากที่เขาสอนได้เลยนะครับ ผมชอบมากนะครับตัวนี้เพราะว่าตอนแรกผมคิดจะทำแบบนี้แต่ผมไม่สามารถที่จะ รู้ภาษาเกาหลีไงครับแต่ว่าพอมีคนทำให้ผมก็เลยเอามาบอกทุกคนแหละครับ ครับสุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าคลิปที่ผมนำเสนอในวันนี้จะทำให้หลายๆคนที่ มีงบประมาณจำกัดนะครับแล้วก็สนใจที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับมีช่องทางในการที่จะเรียนรู้นะครับแล้วสามารถไปสอบผ่าน EPS-TOPIK ได้นะครับ ก็ รบกวนอีกครั้งนะครับช่วยกดติดตามช่อง Lungnoi นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆนะครับส่งไปให้ทุกคนผ่านมือถือได้เลยนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งเตือนด้วยนะครับก็จะ ทำให้ทุกคนได้รับข่าวสารได้เร็วขึ้นนะครับก็สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีในการสอบที่จะถึงในอันเร็ววันนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนคงสอบผ่านทุกคนนะครับก็วันนี้สวัสดีครับ